สำหรับวันนี้เรามาต่อกันในข้อที่ 6 ของน้องๆม.3 เรื่องวงกลม เรื่องเกี่ยวกับมุมที่จุดศูนย์กลางและมุมในส่วนโค้งวงกลมกันต่อนะครับอ้าวสำหรับแนวในข้อที่ 6 เนี่ยเขาก็ให้รูปมา แล้วก็จะบอกว่าให้น้องๆเนี่ยเอารูปนี้ไปตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ เริ่มจากข้อ 6.1 เขาบอกว่าถ้ามุม ECD นะกลาง 64 องศาอ่ะพี่ก็จะเขียนเลยเอา ECD อยู่ไหนเนี่ย ECD อยู่ตรงนี้เนาะ64 ใช่ป่ะเราก็เขียนเข้าไปเลยครับว่าไอ้ตรงเนี้ย64 องศาเนาะ นะครับเขียนเลข 64 เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ EAB เนี่ย42 เนาะ EAB อยู่ตรงนี้นะครับ42 องศานะจงหา CED CED อยู่นี่นะครับ CED อยู่ตรงนี้เนาะ นี่อยู่ตรงนี้ นะอ่ะจากข้อนี้เนี่ยเราก็จะมาวาดรูปแล้วได้ลักษณะเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมรูปเขามีให้อยู่แล้วแค่เอาไอ้เจ้ามุมที่เขาบอกมาใส่ลงไปแค่นั้นเอง เคลียร์ไหมครับนะพอเราได้แบบนี้ปั๊บ ไม่ยากอะไรเลยข้อนี้ถ้าใครทำได้นะลองพอสคลิปแล้วลองทำเองดูก่อนเลยใช้เรื่องเกี่ยวกับมุมในส่วนโค้งที่มีเส้นโค้งรองรับเดียวกันนะครับอ่ะสำหรับคนที่พอจะลองทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นแรกเนี่ยให้น้องๆพิจารณาอันนี้ครับ พิจารณาส่วนโค้ง BC ส่วนโค้ง BC คืออันนี้นี่ส่วนโค้ง BC คืออันนี้โอเคป่ะไอ้เจ้าส่วนโค้ง BC เนี่ยมันรองรับมุม C ไอ้เจ้า EAB ที่โจทย์เขากำหนดนะ42 ตรงนี้ โอเคป่ะแล้วมันก็รองรับมุม EDC ด้วยงั้น EDC ก็คือตรงนี้ เข้าใจป่ะเนี่ยอันเนี้ยมุมในส่วนโค้งที่มีเส้นโค้งรับเดียวกันนะครับอ้าวงั้นพี่ก็จะเขียนว่าจากรูป นะอันนี้ให้เหตุผลด้วยเลยนะครับจากรูปเนี่ยส่วนโค้ง BC นะรองรับมุมไหนบ้างมุม EAB โอเคป่ะนะและรองรับมุม EDC ครับ พอมันได้แบบนี้ดังนั้น ไอ้เจ้า2มุมเนี่ยมันก็จะต้องกางเท่ากันครับนั่นแปลว่าถ้า EAB กลาง42 EDC จึงต้องกาง42ด้วยครับนี่ ดังนั้น EAB เนี่ย ที่เท่ากับ42องศาเนี่ยก็จะเท่ากับ EDC ด้วยครับ เห็นป่ะนะอ่ะมันก็จะเท่ากับ42องศาแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปโอ้ยทีนี้ง่ายละโจทย์อยากหา CED โอ้โหแค่น้องสังเกตไอ้เจ้าสามเหลี่ยมรูปนี้ก็จบแล้วไงCED ก็ไอ้เจ้ามุมนี้ที่เหลือมันก็จะต้องเป็นมุมภายในรวมกันต้องได้180องศาไงจำได้ปะนะครับอ้าวดังนั้น เพราะฉะนั้น CED เนี่ยที่เราต้องการหาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเอา180เป็นตัวตั้งโอเคป่ะลบด้วยเปิดวงเล็บเอาไอ้เจ้ามุม D ที่เราหามาแล้วกับมุม C ที่เขาให้มานะครับก็คือเอามาบวกกัน64บวก42เนาะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ64บวก42มันได้106องศา106เอาไปลบกับ180เหลือ74องศาครับจบในข้อ 6.1 เรียบร้อยนะครับงั้นแปลว่ามุม CED เท่ากับ74องศา เนี่ยจากการใช้เรื่องของมุมในส่วนโค้งที่มีเส้นโค้งรับเดียวกันนั่นเองนะครับเอ้าเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 6.1 เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่ 6.2 กันต่อนะครับ มาต่อกันที่ข้อ 6.2 นะครับสำหรับข้อ 6.2 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเส้น EC ยาว 2.8 นิ้วนะครับพี่ก็จะกำหนดลงไปเลยเนาะ EC ก็คือเส้นตรงนี้นะ 2.8 นิ้วนะความยาว นะครับแล้วก็ ED เนี่ย 5.6 นะ ED คือตรงนี้ 5.6 นะครับและ EB เนี่ย 4.2 EB คือเส้นนี้นะ 4.2 นะครับจงหาความยาว EA EA ก็คือเส้นนี้นะครับ E ไป A นะ โอเคป่ะก็คือเส้นที่พี่ไฮไลท์ไว้สีเหลืองไว้อันนี้ นะครับอ่ะพี่ close รูปให้ดูแบบใหญ่ๆชัดๆเลย นะอันนี้เราก็ใส่ส่วนประกอบทั้งหมดลงไปแล้วนะครับอ้าวข้อนี้จะหาเส้น EA ทำอย่างไรดีนะครับเราต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับ ความคล้ายนะเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่าความคล้ายเนี่ย ถ้าเราทราบแล้วว่าเฮ้ยรูปไหนมันคล้ายกับรูปไหนเนี่ยเราจะบอกได้ว่าด้านไหนมันสมในกับด้านไหนโอเคป่ะแล้วเราก็ใช้อัตราส่วนของด้านที่มันจะเท่ากันนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับข้อนี้เนี่ยพี่ให้สังเกตนะครับไอ้เจ้ามุมตรง มุม E เนี่ยนะ มันจะเท่ากัน เก็ตป่ะนะพี่ก็จะเขียนเลยนะครับว่าเป็นAEB เนี่ยจากรูป นะ AEB เท่ากับ DEC โอเคป่ะ DEC อันนี้เราต้องกึ่งพิสูจน์ให้เขาดูก่อนว่าเฮ้ยทำไม2รูปนี้มันถึงเท่ากันโอเคไหมนะครับเอ้าทำไม2มุมนี้ถึงเท่ากันเหตุผลเพราะว่าเป็นมุมตรงข้ามครับมุมตรงข้ามอ่ะมันจะกลางเท่ากันเสมอโอเคป่ะนะตรงข้ามของเส้นตัดนะครับขั้นตอนต่อไปทีนี้พี่เอาเป็นมุม BAE ครับ BAE คือมุมนี้ นะครับมันก็ต้องเท่ากับ CDE นะครับนี่อันนี้ เก็ตไหมเพราะว่าจากแบบฝึกหัดข้อแรกเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วว่าไอ้เจ้า2อันนี้มันเท่ากันนะมันคือมุมในส่วนโค้งที่มีส่วนโค้งรับเดียวกันโอเคไหมนะก็จะเป็น BAE เนี่ยเท่ากันกับ CDE ครับ โอเคป่ะ มุมในส่วนโค้ง นะที่มี เส้น รองรับส่วนโค้งที่รองรับเดียวกันนะครับ พี่เขียนอย่างเงี้ยนะ มีส่วนโค้งรับเดียวกันเปลี่ยนเป็นคำว่าส่วนโค้งดีกว่ามีส่วนโค้งรับเดียวกันโอเคปะ มีส่วนโค้งรับเดียวกันนะครับอันนี้เราต้องพิสูจน์นะต้องพิสูจน์ให้เขาดูนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งนะก็คือไอ้เจ้ามุมนี้ครับมุม B ตรงนี้นะพี่ขอใช้สีน้ำเงินบ้างแล้วกันมุม B กับมุม C ตรงเนี้ยก็จะกางเท่ากันนะครับกางเท่ากันเพราะเหตุผลเดียวกันเลยมันคือมุมที่มีส่วนโค้งรับเดียวกันก็คือไอ้เจ้าส่วนโค้งเนี่ยนะส่วนโค้ง AD เก็ตป่ะนะครับมันแล้วก็ABE นะครับ ก็จะกางเท่ากับไอ้เจ้า DCE ด้วย นะครับ DCE ด้วย นะก็เหตุผลเดียวกันนะครับที่มีส่วนโค้งรับเดียวกันส่วนโค้งนั้นก็คือส่วนโค้ง AD ส่วนไอ้อันข้างบนเมื่อกี้คือส่วนโค้งรับBC นะก็คืออันนี้นะอันข้างบนเนี่ยส่วนโค้งรับ BC ส่วนอันนี้ส่วนโค้งรับ AD โอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเราก็จะสรุปได้แล้ว สามเหลี่ยม AEB เนี่ย จะเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายครับคล้ายนะกับสามเหลี่ยม DEC ครับ แบบมุมมุมมุมนั่นเองโอเคป่ะ เนี่ยจาก ที่เราอธิบาย3อันแรกเนี่ยเราอธิบายมุมมุมมุมหมดเลยงั้นมันก็จะคล้ายกันคล้ายกันสัญลักษณ์ก็คือไอ้เส้นเดียวนะน้องบอกเฮ้ยพี่มันจะเจออีกแล้วเหรอเนี่ยมันจะเจออยู่ตลอดนะครับก็เนี่ยอันนี้ก็ใช้เรื่องความคล้ายเข้ามาช่วยนะครับพอเราได้แบบนี้นั่นแปลว่าไอ้2รูปนี้เนี่ยมันมีความคล้ายกันและเราก็จะไปใช้เรื่องของอัตราส่วนได้ครับนะ พี่ใช้สีน้ำเงินต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเส้น EC ครับ EC เนี่ยเส้นนี้นะ EC ที่ยาว 2.8 เนี่ยเราเอาไปส่วนกับไอ้เจ้า ED 5.6 นะครับงั้นพี่ก็จะจับ BC นะ อันนี้ก็จะได้จากที่มันคล้ายกันแล้วนะครับเราจะได้ว่า BC เนี่ยเอาไปส่วน ED ครับ มันจะต้องมีค่าเท่ากับเอ้ยโทษไม่ใช่ BC EC นะครับ EC เนี่ยเอาไปส่วน ED เนี่ยจะเท่ากับ EB ครับ แล้วก็ส่วนด้วย EA นั่นเอง เก็ตป่ะนะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเส้นนี้เอาไปส่วนด้วยเส้นนี้ก็จะเท่ากับไอ้เจ้าเส้นนี้ EB ที่สมในกันแล้วก็ไปส่วนด้วย EA นะครับอ่ะพอเราได้แบบนี้ปุ๊บ EC เป็นอะไรล่ะ EC เป็น 2.8 เราก็แทนค่าเข้าไปเลย 2.8 แล้วส่วนด้วย ED ED คือ 5.6 ต้องมีค่าเท่ากับ EB EB คือ 4.2 แล้วก็ส่วนด้วย EA ครับ นะพี่ขอยกมาที่ด้านขวาต่ออีกนิดนึงนะครับอ่ะงั้นอันนี้เนี่ยไอ้ 2.8 กับ 5.6 เนี่ยเมื่อมันเอามาส่วนกันมันจะได้เศษ1ส่วน2เก็ตป่ะเศษ1ส่วน2นะสามารถตัดทอนกันได้นะไอ้ตัวนี้ได้1ไอ้ตัวนี้ได้2นะครับพอเราได้ลักษณะแบบนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปเราไขว้ไอ้ตัว EA ครับขึ้นไปไขว้ตัว EA ขึ้นไปฝั่งซ้ายแล้วไขว้เลขส่วน2อ่ะไขว้ขึ้นไปฝั่งขวางั้นมันจะกลายเป็นเพราะฉะนั้น EA ของเราเนี่ยจะเท่ากับเอา 4.2 แล้วคูณ 2 ครับซึ่งจะได้ค่าเท่ากับ 8.4 นั่นเองนะครับงั้นอันนี้ตอบ EA ก็จะยาว 8.4 นิ้วครับ ก็คือเส้นนี้ EA ยาว 8.4 นิ้วครับจบ อันนี้ก็จะคือคำตอบของข้อที่ 6.2 ตามนี้นะครับที่โจทย์เขาต้องการหาด้าน EA นั่นเองนะครับใช้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเข้าช่วยซึ่งน้องต้องอธิบายข้างบนก่อนนะว่าเฮ้ยทำไมมันถึงคล้ายกันเห็นไหมครับนะอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 6.2 เดี๋ยวเราไปต่อในข้อ 6.3 กันต่อนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 6.3 กันนะครับสำหรับข้อที่ 6.3 เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถสรุปได้ไหมว่าถ้าเรานำเส้น EB คูณ ED แล้วเนี่ยมันจะเท่าเส้นของ EC นะคูณด้วย EA เพราะเหตุใดนะครับอ้าวข้อนี้เดี๋ยวพี่ขออ้างอิงในข้อ 6.2 เนาะนะครับอ้าวจากข้อ 6.2 เราได้ว่า สามเหลี่ยมนะครับ AEB เนี่ยมันคล้ายกันกับ สามเหลี่ยม DEC เนาะ เก็ตป่ะนะครับเนี่ยจากไอ้เจ้า ข้อสรุปตัวเนี้ยเนี่ยนะครับที่มันคล้ายกันนะครับพอมันคล้ายกันปุ๊บมันจะได้อะไรอ่ะซึ่งทำให้ได้ ว่า นะครับก็คือได้ตรงนี้ครับเนี่ยได้เนี่ยได้ไอ้เจ้า EC เท่ากับ ED แล้วก็ไปเท่ากับ EB ส่วน EA โอเคป่ะนะครับงั้นก็จะได้ EC ส่วน EB แล้วก็เท่ากับ ส่วน ED เนาะ ส่วน ED แล้วก็ไปเท่ากับ EB ส่วน EA นะครับอ่ะพอเราได้แบบนี้ปั๊บโอ้ยทีนี้ง่ายแล้วนะครับก็คือเราก็ทำการคูณไฟอ่ะนะครับไฟ EA ไปเจอนี่ไฟ ED ขึ้นมาเจอนี่โอเคป่ะนะครับอ้าวงั้นมันก็จะได้ซึ่งจะได้ หลายจะได้หน่อยนะงั้นก็จะกลายเป็น EC คูณ EA ครับ ก็จะเท่ากับ EB คูณด้วย ED ครับ โอเคปะ คูณด้วย ED ครับซึ่งมันก็จะเหมือนกับตัวโจทย์อะแค่เขียนสลับฝั่งโอเคป่ะงั้นก็เนี่ยแหละอันนี้ก็คือการอธิบายนะครับก็ได้ตรงตามโจทย์นะครับเนี่ยตรงตามโจทย์กับตัวนี้ นะครับโอเคป่ะแค่มันเขียนสลับกันแค่นั้นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการอธิบายคร่าวๆเสร็จเรียบร้อยสำหรับแบบฝึกหัดในข้อที่ 6 ใหญ่นะครับในหน้านี้นะครับดูเป็นแนว ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับส่วนข้อถัดไปก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนั้นสำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ